แล้วบอกว่าเอาสำนวนเนี่ยไปไว้ก่อน เอาไปเนี่ยท่านอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะครับว่า เอกสารทั้งหมดมีกี่หน้ามีกี่แผ่นนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ามีเอกสารทั้งหมดกี่หน้ากี่แผ่น นะ ท่านอย่าทำเรื่องยากนะไอ้ท่านอย่าทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากเลยนะครับนะผมเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านอย่าทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากนะครับ เอาสำนวนไปมอบให้ดีๆนะ ปัญหาก็ไม่เกิดนะครับ แต่ถ้าท่านยัง นะครับ ยังจะเอาสำนวนเนี่ยครับนะไปเก็บเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมส่งมอบให้กับนะครับชุดใหม่นะ ท่านต้องระวังนะครับ นะ โอกาสที่ท่าน นะครับ จะโดนคดีมีสูงนะครับผมเรียนให้ทราบนะครับ นะผมไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ผมเป็นนักร้องนะครับต้องบอกก่อนผมเป็นนักร้องนะ แล้วผมบอกให้เลยว่า ผมร้องทั่วไทยนะครับต้องบอกก่อน คดีนี้นะครับ มีผู้ใหญ่ระดับประเทศนะครับ สั่งการลงมานะครับ นะ คุณอย่าล้อเล่นนะครับ คุณอาจจะกลายเป็น วิษณุธรรมดาก็ได้นะครับหรือเป็นเขมชาติธรรมดาก็ได้หรืออสุเกะธรรมดาก็ได้นะครับ นะ คุณอย่าคิดว่าผมทำไม่ได้นะครับ นะหนูอย่างผมเนี่ยนะครับล้มราชสีมาหลายตัวแล้วนะ ผมจะบอกให้ฟังเลยว่า เอาสำนวนไปมอบให้ดีๆนะแล้วก็ ตรงไปตรงมาทุกอย่างก็จบนะครับ ไอ้ที่ผ่านมาผมไม่ติดใจนะไอ้ที่ผ่านมาแล้วผมไม่ติดใจว่าไอ้ที่ไม่ทำคดีแตงโมเนี่ยอะไรผมไม่สนใจนะครับแต่วันนี้ผมให้โอกาสคุณนะครับทั้งวิษณุฉิมตระกูลทั้งอังสุเกะทั้งเขมชาติ นะครับเพราะพี่พะเยาเนี่ยแกเกษียณไปแล้วแกไม่เกี่ยวข้องแล้วนะแล้วก็ ร้อยตรีธนกิจก็ไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนะครับเหลือคุณ3คนที่ยังอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ราชการนะครับ รวมทั้งรองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะอีกคนหนึ่งนะครับที่ จะมีการตั้งกรรมการสอบลูกน้องตัวเองมีการข่มขู่ลูกน้องตัวเองว่าทำได้ไงที่สนามบินสุวรรณภูมิผมอยากจะบอกรองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ว่า ประตูมีช่องนะครับเวลาพูดอะไรนะครับนะ ท่านต้องระมัดระวัง นะท่านก็เป็นชุดเก่านะที่เคย รับรองคดีแตงโมมานะว่าแตงโมเนี่ยนะครับ นะ บาดแผลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในฐานะท่านเป็นรองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ท่านต้องระมัดระวังนะครับว่าสิ่งที่ท่านจะตั้งกรรมการสอบลูกน้องตัวเองนะซึ่งเป็นคนดีของแผ่นดินเป็นชุดที่มีสุดยอดฝีมือทำงานให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับเวลามีข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ ต้องเรียกใช้บริการของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมต้องทำตามคำร้องขอของนะครับทาง DSI นะครับ ไม่ใช่ว่ารองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ท่านจะมาตั้งกรรมการสอบลูกน้องตัวเองและท่านจะมาขัดขวาง การทำคดีของน้องแตงโม ท่านต้องพึงระมัดระวังนะครับว่าเราก็มีดาบอาญาสิทธิ์ของผู้ใหญ่นะครับในกระทรวงเราก็มีดาบอาญาสิทธิ์ของผู้ใหญ่ระดับประเทศที่สั่งการมาแล้วนะครับนะผมว่าท่าน อย่าหาเรื่องดีกว่านะครับทำอะไรตรงไปตรงมาไอ้ที่ผ่านมาแล้วพวกผมไม่ติดใจนะครับผมยืนยันนะครับว่าที่ผ่านมาแล้วพวกผมไม่ติดใจนะท่านรองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับนะท่านอย่าทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องดีกว่านะครับนะท่านยังมาขัดขวางกระบวนการยุติธรรมท่านยังจะมาตั้งกรรมการสอบลูกน้องตัวเองท่านต้องรับผิดชอบการกระทำของท่านนะครับท่านอาจจะถูกปลดได้นะครับภายในตลอด24ชั่วโมงนะครับผมเรียนให้ท่านทราบนะครับ ท่านจะหัวขาดได้นะครับผมบอกให้ก่อนนะ ท่านยังไม่รู้ว่า แบ็คของพวกผมคือใครนะนั้นท่านอย่าล้อเล่นนะครับรองอธิบดี DSI ก็อาจจะปิวได้นะครับผมบอกให้ก่อนนะครับผมเตือนด้วยความรักและเคารพกันและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเอาสำนวนไปมอบกันดีๆวันพฤหัสนะครับแล้วก็ท่านก็ไม่ต้องไปตั้งกรรมการสอบลูกน้องท่านเองนะครับการไปทำนะครับที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไปทำที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ก็เป็นไปตามคำสั่งและเป็นการที่ทำให้ต้องการให้สื่อมวลชนนะครับได้เห็นวิทยาการได้เห็นการทำหน้าที่ของทีมงานของนะครับ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะครับให้พี่น้องประชาชนได้เห็นความโปร่งใสในการเก็บตัวอย่างวัตถุพยานตัวอย่าง ที่เป็นตัวอย่างทางด้านวิชาการนะครับไม่ใช่ไปทำตามนะครับสิ่งที่ท่านพูดนะครับว่าเด็กเนี่ยนะครับไปทำผิดระเบียบหรือไปทำไม่ถูกต้องผมว่าท่านคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ ท่านอย่าลองของ ท่านต้องรู้นะครับว่า ผมเนี่ยเด้งตำรวจมาไม่รู้เท่าไหร่ ไปดูประวัติผมได้นะครับว่าผมเด้งไปเท่าไหร่แล้ว รัฐมนตรีผมก็เคยฟ้องมาแล้ว นายกรัฐมนตรีผมก็ฟ้องกันมาแล้วนะดังนั้นท่านอย่าล้อเล่นนะครับตำแหน่งรองผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ตำแหน่งใหญ่โตสำหรับผมนะครับผมเตือนท่านด้วยความเคารพนะครับนะเราด้วยความเคารพกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน ท่านกินเงินภาษีจากผมนะครับท่านอย่าขัดขวางกระบวนการยุติธรรมทำอะไรอย่างตรงไปตรงมานะครับขณะนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม้กระทั่ง ข้าราชการทั่วประเทศอยากเห็นความจริงว่าน้องแตงโมเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดังนั้น ท่านขวางพวกผมไม่ได้หรอกครับนะท่านขวางพวกผม ท่านจะเจอว.0ทันที และท่านจะเหนื่อยนะครับผมจะบอกให้นะผมเตือนด้วยความเคารพนะครับนะผมเตือนด้วยความเคารพ ไม่เชื่อท่านลองไปถามผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ว่าเมื่อวานมีใครโทรหานะ เมื่อวานมีใครโทรหาผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมแล้วกันนะครับ นะท่านอยากลองก็ได้นะเดี๋ยวผมจะให้ผู้ใหญ่โทรหาท่านก็ได้รองผู้ในการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะหรือจะโทรหาเนี่ยวิษณุฉิมตระกูลก็ได้โทรหาอังสุเกะก็ได้หรือโทรหาเขมชาติก็ได้นะ ถ้าทุกคนยังดื้อดึงยังจะไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะขณะนี้เนี่ย เรามีการรับเป็นคดีสืบสวนสอบสวน 20/2568 แล้วและอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษ ก็เป็นผู้อนุมัตินะครับให้มีการสืบสวนสอบสวนในคดีน้องแตงโมแล้ว ในการจะเอาผิดกับคนที่บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับดังนั้น ผมเตือนกันด้วยความรักเคารพนะครับ อย่าฝืนธรรมชาตินะถ้าท่านฝืนธรรมชาติ ท่านจะเหนื่อยนะครับนะผมบอกให้เลยว่าท่านจะเหนื่อยนะครับ พี่น้องครับ บางคนเนี่ยนะครับ ไม่รู้หรอกครับว่า ทีมงานชมรมกรรมนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญหลายแขนง สิ่งที่ผมมอบหมายให้อาจารย์ปานเทพนะครับเป็นผู้ เฉลยข้อสอบ นะแล้วก็แจ้งความคืบหน้าให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนได้รับทราบนะครับ ผมไม่สามารถบรรยายได้อย่างอาจารย์ปานเทพนะครับต้องบอกงี้ก่อน แต่เรามีหน้าที่ทำทางด้านเทคนิคนะครับ ให้ทีมงานของเรานะครับผู้เชี่ยวชาญของเรา ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องกล้องวงจรปิดเรื่องมือถืออะไรพวกนี้ นะครับเป็นพื้นฐานของพวกผมอยู่แล้วที่มีผู้เชี่ยวชาญหลายแขนงในการบูรณาการในการทำงานกัน นะครับสิ่งที่มีคนชื่ออลิสนะครับ ไอ้คนนี้ต้องไปฝึกใหม่ไปฝึกนะ ฝึกวิชาตัดต่อใหม่ไปฝึกที่จะมาเป็นหน้าม้าใหม่นะครับ ผม ให้ดีไอเชิญตัวนะครับต้องบอกพี่น้องประชาชนครับว่าอลิสนะครับ ที่ออกมาปรากฏตัวต่อช่อง8ต่อไทยรัฐทีวีนะครับหรือให้สัมภาษณ์อะไรใครก็แล้วแต่นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราได้มีการยื่นรายชื่อนะ ให้เชิญนักข่าวช่อง8ที่เป็นคนสัมภาษณ์อลิสแล้วก็ มาสอบนะครับมาสอบนะ เชิญมาสอบขอความร่วมมือมาสอบ แล้วก็ให้แจ้งด้วยว่าอลิสคือใครบุคคลใด แล้วเราจะทำหมายนะครับ เรียกอลิสมาสอบปากคำที่กรมสอบสวนพิเศษ นะครับเพิ่งอลิสบอกว่าพร้อมที่จะมาให้ดีไอทำการสอบสวน เราก็ยินดีนะครับก็มาพิสูจน์กันว่าอลิสเป็นคนถ่ายภาพจริงหรือไม่นะครับเราพิสูจน์ไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวคุณอลิสมาพบกับเจ้าที่กรมสอบสวนพิเศษ แล้วคุณอลิสก็จะได้รับโบนัสนะครับอย่างดีนะในการที่พิสูจน์ว่าคุณอลิสถ่ายเองหรือมาจากกล้องมือถือของน้องแตงโมกันแน่นะครับนะ กระบวนการเหล่านี้นะครับไปฝึกมาใหม่นะ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วนะครับ การขุดบ่อล่อปลานะครับ เราขุดมาเยอะแล้วนะครับแม้ทั้งการที่เอามือถือน้องแตงโมมาจากอเมริกาเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนเนี่ยติดกับดักในการเข้านะครับ password หรือเข้า iCloud นะ ก็ติดกับดักเราหมดนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยนะครับ มีโรเบิร์ต ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือการตัดต่อภาพนะครับนะอันนี้ เราก็มีทีมงานของเราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดต่อภาพเชี่ยวชาญด้านการตัดต่อภาพเรื่องของนะครับการตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์การตรวจสอบ นะครับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับของเราเนี่ยชั้นสูงกว่าของคุณแน่นอนเพราะของเราเนี่ยประสบการณ์20 กว่าปีขึ้นไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ เตือนทุกคนนะครับว่า บอกพี่น้องประชาชนนะครับคดีนี้นะครับ มีผู้เกี่ยวข้อง จำนวนมากกว่า200คน นะ มากกว่า200คนครับต้องบอกก่อนว่ามีผู้เกี่ยวข้องกับคดีน้องแตงโมเนี่ย มากกว่า200คนในการให้การสนับสนุนคนบนเรือ5คน นะครับ รายชื่อของคนที่เกี่ยวข้องคนบนเรือเนี่ยนะครับ ผมบอกให้เลยว่าผมมีหมดแล้ว ผมมีหมดแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับน้องแตงโมนะครับ ผมก็ทราบหมดแล้ว นะครับผมมีหน้าที่คือส่งข้อมูลให้อาจารย์ปานเทพนำไปแจ้งต่อประชาชนทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ นะส่วนผมเองเนี่ยนะครับก็มาไลฟ์สดเสริมเพิ่มเติม อะไรที่อาจารย์ปานเทพ ขาดตกบก นะขาดตกไปนะครับนะที่มีเวลาน้อย2 ชั่วโมงนะคนดูไลฟ์สดถึง แสนกว่าคนเนี่ยถือว่า ไม่น้อยนะครับในคดีน้องแตงโมเป็นที่สนใจของประชาชนนะครับ ดังนั้นเนี่ย นะครับทุกสัปดาห์นะครับ